สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวนพร้อมพอเพียงด่านขุนทด โคราช วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูสวนพร้อมพอเพียงด่านขุนทด ซึ่งพ่อและแม่ของผมได้ปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ บนเนื้อที่ แปด ไร่นะครับ ปลูกต้นไม้ไว้เต็มหมดแล้วนะครับ ต้นไม้ทั้งหมดนะครับ เข้าสู่ปีที่สี่แล้วก็ปีที่ห้านะครับ อันนี้ก็จะยังคงความเป็นดั้งเดิมนะครับ ในการหุงต้มนะครับ ก็ยังใช้ฟืนนะครับ ใช้ฟืนหุงข้าวนะครับ หุงข้าวเช็ดน้ำนะครับ อันนี้แม่ผมทำนะครับ ก็จะเห็นวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับ ไม่หุงหม้อไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ให้เห็นนะครับ วิถีชีวิตรอบๆบริเวณนี้ก็จะปลูกพวกไผ่บ้าง พวกต้นไม้หลากหลายชนิดอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะมีบ้านสวนนะครับ สร้างแบบธรรมชาติ อยู่ห่างจากหมู่บ้านพอสมควร เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนนะครับ ก็จะหลับสบายนะครับ ลมพัดทั้งคืนนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือมันเงียบสงบนะครับ เงียบสงบอยู่แบบธรรมชาติจริงๆนะครับ อันนี้พวกเราก็ได้มาสร้างไว้นะครับ ทำไว้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ นำโดยพ่อและแม่ แล้วก็พี่น้องนะครับ ช่วยกันปลูกช่วยกันสร้างนะครับ การที่เราคิดอย่างนี้ก็เพราะว่าเราคิดว่าอำเภอด่านขุนทดนะครับ เป็นอำเภอที่ติดอันดับความแล้งมากที่สุดนะครับ เขาบอกว่าปลูกต้นไม้แล้วไม่ไม่มีทางเกิดนะครับ แต่ผมก็ได้ทำในสิ่งที่ทุกคนคิดว่าไม่นะครับ วันนี้ก็ปรากฏชัดว่าต้นไม้เต็มสวนแล้วครับ ทุกท่านนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านผ่านไปผ่านมาก็ชื่นชมนะครับว่า เป็นผลสำเร็จนะครับ เขาไม่เชื่อว่าเราจะทำได้แต่เราก็ทำนะครับ อันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศโดยรอบบ้านสวนนะครับผมถือว่าเป็นบ้านสวน พี่น้องทุกคนนะครับที่ไปที่มา ก็จะมานอนอยู่บ้านสวนนี่แหละครับ เย็นสบายนะครับพบกับธรรมชาติ ผม จะให้ดูต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ บรรยายไม่หมดว่ามันเป็นต้นอะไรมั่งนะครับ ไม้โบราณก็มีอันนี้ชื่อว่าต้นไม้ทะยิงนะครับลูกไม้ป่ากินได้นะครับ ต้นไม้ป่าอันนี้ก็จะเป็น ไก่นะครับ ให้ดูไก่ ผมก็จะเอา ไก่แจ้ผสมกับไก่ป่านะครับ ไม่ต้อง สร้างเล้าสร้างรังให้มันอยู่นะครับถึงเวลามันก็จะขึ้น นอนตามต้นไม้นะครับ ขึ้นตอนต้นไผ่บ้างอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นเป็นต้น สูง อยู่นี่ก็เป็นต้นสักต้นสะเดานะครับแข่งกันสูงนะครับ ปลูกไว้เยอะมากนะครับต้นสักต้นสะเดา นะครับนี่ก็จะเห็นบรรยากาศ สวน พร้อมพอเพียงนะครับ ซึ่งคนที่อยู่ประจำก็คือพ่อกับแม่ของผมนะครับ ทั้งสอง ก็จะมีความสุขกับการอยู่ในสวนนะครับ ปลีกวิเวกนะปลีกความวุ่นวายนะครับมาอยู่เข้าสวน ทำนู้นทำนี่ก็ ทำให้ ได้เหงื่อ ได้ออกกำลังกายแบบคนแก่นะครับพ่อก็เจ็ดสิบเก้าแม่เจ็ดสิบแปด ทั้งสองท่านก็จะมีความสุขกับการอยู่ในสวนนะครับนี่ครับ ก็จะเห็น ต้นไม้นี่ สุมต้นสักนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นมะคึกนะครับ ต้นมะคึกกับต้นแคนานะครับ เนี่ย ปลูกไว้ หญ้าไม่ขึ้นเลยครับเพราะว่าใบ มันคุมหมดแล้วนี่เห็นต้นแคนาไหมครับประมาณ ทั่วทั้งสวนนี่ก็ประมาณสองร้อยต้นนะครับแคนานะ นอกจากจะเป็นป่าที่ให้ความร่มรื่นสดชื่นแจ่มใสแล้วก็ ถ้ามีการขุดล้อมขายก็ยินดีที่จะขายนะครับนะแต่เรา รักที่จะปลูกนะครับ นะแล้วก็รักที่จะให้มันเป็นป่ารักความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ ให้มันเป็นป่าปลูกทีปลูกห่างไม่สำคัญครับเพราะว่าเราต้องการป่านะครับ นะในพื้นที่ที่มันมีความแห้งแล้งมากๆแต่ว่า ก็ทำให้เป็นป่าเกิดขึ้นได้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจสำหรับ พ่อและแม่ของผมนะครับนี่ครับ ต้นไม้ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะ นำมาจากพิษณุโลกนะครับครั้งใดที่ผมกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่ของผมเนี่ยผมก็จะใส่รถมานะครับ เขา ก็จะว่าเราบ้าพอสมควรแต่ว่าเราบ้าทำในสิ่งที่ ที่คิดว่ามันมีความสุขนะครับเนี่ย ต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับจะเป็นต้นพยุง นะครับ ต้นประดู่ นะครับเยอะครับ พรรณนาบรรยายไม่หมดว่า อันนี้ก็ ต้นเขาเรียกว่าผ่าด้ามนะครับที่สุโขทัยนะครับ ที่บอกว่า เมื่อกิน ลูกของมันแล้วก็จะเพิ่มพลังนะครับเพิ่มพลังที่เป็นข่าวนะครับ ผมก็มาปลูกไว้หลายหลายสิบต้นนะครับ อันนี้มองไปก็จะเห็นเต็มไปด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับนี่ ช่วยกันปลูก ห้าปีนะครับ เต็มหมดนะ เต็มหมดครับเห็นไหมครับเป็นป่าสวยงาม บนพื้นที่ ที่ทุกคนคิดว่าปลูกไม่เกิดแต่เราก็ทำได้นะครับเป็นสวนแห่งหนึ่งที่น่า ที่น่า มาศึกษานะครับนะมาศึกษาดูว่า เราปลูกกันยังไงเราทำกันยังไง คลิปก่อนนู้นผมให้ดูผักหวานป่านะครับคลิปนี้ก็จะให้มาดูมันถูกฝนแล้วครับ หลายสิบต้นนะครับ ใต้ต้นไม้แดงนะครับผักหวานกับไม้แดงมันจะเป็นมิตรที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานีต้นสะเดาต้นอิซึกนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นไม้ป่าหลากหลายชนิดนะครับเน้นไม้ป่านะครับ ทนแล้งนะครับ นี่เห็นไหมครับทางนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าก็จะเป็นสนามหมู่บ้านนะครับข้างทางหน้านู้นก็เป็นบึง สาธารณะของหมู่บ้านนี่พ่อผมก็ ปั่นจักรยานนะครับอายุเจ็ดสิบเก้าแล้วเห็นไหมปั่นก็มาอย่างมีความสุข แม่ก็จะทำครัวอยู่ตรงนู้นนะครับนี่ครับ นี่เป็นความภาคภูมิใจของของผมนะครับ ของครอบครัวพร้อมพอเพียงนะครับนี่เห็นต้นแคนาต้น หลากหลายชนิดนะครับ นี่ทางเข้าก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ นี่ ปลูกป่า ปลูกป่า อ่าเราเน้นป่านะครับ เน้นความ ร่มเย็นนะครับ เน้นความสดชื่น พ่อกับแม่ก็ อยู่ ชั่วโมงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับเดินดูความ เขียว ความงดงามของต้นไม้นะครับแล้วก็ฟังเสียงนกนะครับ เสียงนก ที่เข้ามาอาศัยอยู่ใน ในสวนนะครับทั้งเช้าและเย็นนะครับกลางค่ำกลางคืนเราก็ได้ยินเสียง นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับความเป็นธรรมชาติ ของสวนพร้อมพอเพียงนะครับต้นไม้ ก็เป็นระเบียบพอสมควรนะครับนะก็จัดระเบียบให้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ค่อนข้างถี่นะครับแต่เราต้องการป่านะครับ เนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้าง ให้ร่มนะครับมะขามเทศหวานเราก็ปลูกไว้เยอะครับเนี่ย ทั้งของกินของใช้นะครับนี่ นี่ ยามเย็นครับก็ดูสดชื่นนะครับ นี่ครับสวน พร้อมพอเพียงด่านขุนทดนะครับ มาถ่ายทำ กลับมาเยี่ยมแล้ว เห็นความเขียวก็สดชื่นนะครับเห็นความเป็น ธรรมชาติความร่มรื่นแล้วก็ความสวยงามมันก็ทำให้สุขภาพจิตของเราดีขึ้นด้วยนะครับนี่ ในช่วงวันหยุดพักผ่อนก็ได้ กลับมาเยี่ยมนะครับ กลับมา เยี่ยมพ่อและแม่นะครับ ชมความเป็นธรรมชาตินะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ เรา คิดว่ามันประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เพราะว่ามันเข้าสู่ปีที่ห้านะครับ ตรงนี้ ปลูกไว้แปดไร่นะครับ นะ ที่พิษณุโลกผมปลูกไว้อีกห้าไร่ก็เต็มหมดแล้ว เพราะฉะนั้นภายในระยะเวลาห้าปีนะครับ ผมกับครอบครัวของผมนะครับ ได้ปลูกป่าไปแล้วสิบสามไร่นะครับ โดยในส่วนของพิษณุโลกนั้นผมก็ปลูกไว้ห้าไร่นะครับ นี่ทุกท่านครับก็จะเห็นความ สดชื่นนะครับ เห็นความ เขียวของต้นไม้ เห็นความเป็นธรรมชาติ นะครับ มันมัน มีความสุขใจนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายทำให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวนพร้อมพอเพียงด่านขุนทดโคราชครับ สวัสดีครับ